สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็มาเจอกับครูพินันท์ในการนำเอาหนังสือ New Say Hello to นะครับ ซึ่งเป็น Student Book นะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .สอง วันนี้เรียนหน้า สี่สิบเจ็ด นะครับ หน้า สี่สิบเจ็ด นี้เป็นการขึ้นบทใหม่แล้วนะครับนะก็คือบทที่ ห้า ชื่อเรื่องนะครับหัวเรื่องของบทที่ ห้า คือ My Family My M Y แปลว่าของฉัน F A M อ่านว่า fam I อ่านว่า mi เพราะมันมีมีตัว M อยู่แล้วนะเลยอ่านว่า fami L Y อ่านว่า ly นะครับลูกวิธีอ่านอ่านอย่างนี้นะ ก็เลยอ่านว่า my family family แปลว่าครอบครัวนะครับ my family ก็เลยแปลว่า ครอบครัวของฉันนะครับ นี่คือบทที่ ห้า นะครับ หรือ unit ที่ ห้า ครอบครัวของฉัน คำสั่งที่หนึ่งบอกว่า listen and say คำสั่งนี้นักเรียนฟังมาบ่อยแล้วนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าฟังและพูด listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ say แปลว่าพูด มีคำสั่งย่อย look, listen and repeat. Look แปลว่าดูนะครับ listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ repeat แปลว่าอ่านตาม มีประโยคว่า Tom is talking about his family. Tom is talking about his family นะครับ Tom ก็คือชื่อนักเรียนคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Tom นะครับ is talking นะครับ เป็นหลักไวยากรณ์นะครับ เป็นการอธิบายถึงเหตุการณ์ที่กำลังกระทำอยู่ในขณะนั้นนะครับ talk แปลว่าพูดแต่ is talking ก็คือกำลังพูดนะลุงนะ คุณครูจะสอนหลักไวยากรณ์ให้อย่างนี้นะครับ นักเรียนจะได้จำได้ตั้งแต่ป .สอง นะครับนะ จะได้เข้าใจ Tom is talking ก็คือทอมกำลังพูดนะครับ เป็นหลักไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษ ฟังไว้ก็ได้นะครับ เขาเรียกว่า present continuous tense นะครับ about เกี่ยวกับ his family ครอบครัวของเขานะครับ นี่คือคำแปลนะ ส่วนคำอ่านนั้นนักเรียนก็ฟังเรื่อยๆนะครับ เพราะคุณครูไม่ได้เขียนคำอ่านให้มันเนื้อที่ไม่ค่อยเพียงพอนะครับนะ นี่คุณครูเขียนให้ตัวใหญ่อีกทีหนึ่ง Tom is talking about his family นะครับ แปลว่าอะไรครับเมื่อกี้ แปลว่าทอมกำลังพูดเกี่ยวกับครอบครัวของเขา พูดเกี่ยวกับครอบครัวก็คือบอกสมาชิกในครอบครัวนั่นเองนะครับ ว่าคือใครชื่ออะไรทำอะไรอย่างไร หน้าตาเป็นยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะครับไปดูในสไลด์ที่สองกัน คำสั่ง B นะครับเขาบอกว่า point and say P O I N T นะครับอ่านว่า point แปลว่าอะไรครับ แปลว่าชี้นะครับ and แปลว่าและ say แปลว่าบอกแปลว่าพูด เด็กผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ ชี้ไปที่ภาพนี้แล้วก็ถามนะครับ ถามคนนี้ว่า who's she ขีดอย่างนี้ s นะครับ ก็คือย่อมาจากคำว่า is นั่นเอง คือย่อมาจาก is นะครับ ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ เพราะฉะนั้น who แปลว่าใคร she แปลว่าหล่อนนะครับ ก็เลยแปลว่าหล่อนคือใคร หรือหล่อนเป็นใครนั่นเองนะครับ คุณครูก็เขียนนะว่าหล่อนคือใคร นักเรียนคนใส่กางเกงสีแดงนี้ก็ตอบว่า she's my mother she's my mother เช่นเคยนะครับ ขีดอย่างนี้ย่อมาจาก is นะครับ ไม่ได้เป็น apostrophe s นะ ก็เลยแปลว่าหล่อนคือคุณแม่ของฉัน หรือหล่อนคือแม่ของฉัน หรือว่าท่านคือก็ได้นะครับคำว่า she เนี่ยเราจะแปลว่าท่านก็ได้นะครับ ท่านคือคุณแม่นะครับ ใส่คุณแม่ก็ได้นะครับ สุภาพ แต่คุณครูเขียนให้ว่าหล่อนคือแม่ของฉัน โอเคนะไปต่ออ้าวไหนจบแล้วนะครับ หน้า สี่สิบเจ็ด เนี่ยมีน้อยนะครับนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนหัดพูดนะครับ Who's she นะครับ ให้ชี้ไปที่ภาพหรือว่าชี้ไปที่คนนะครับ ถ้ายืนอยู่ Who's she นะครับหล่อนคือใครนะครับ เป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ Who's he นะครับนะ Who's he นะครับ เวลาตอบก็เหมือนกัน ถ้าเป็นผู้ชายก็ He's my father เป็นต้นนะครับ ท่านคือคุณพ่อของผมอะไรก็ว่าไปนะครับนะ นักเรียนลองเอาคำศัพท์มาแทนกันได้นะครับ Who's he? He's my father เป็นต้นนะ โอเคครับ จบหน้า สี่สิบเจ็ด ไปเจอกันใหม่หน้า สี่สิบแปด นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.